ข่าว รอบรั่วสัมมาสิกขา กลับเข้าสู่ช่วงปกติ หลังจากลุยภารกิจนึ่งข้าวเหนียว และห่อข้าวเหนียว ส่งให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชามา 19 วัน ในวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นักเรียนสัมมาสิกขา ราชธานีอโศก ฝ่ายชายทุกชั้นปีกว่า 20 คน ได้หลอมร่วมใจกันลงเก็บผักตบชวากันอีกครั้ง ในบุ่งหลังเฮือนศูนย์ ระยะทางตั้งแต่แก่งไทยบ้าน จนถึงแพท่านสมณะ เริ่มเก็บเวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น เก็บตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคม จนถึงวันที่ 30 สิงหาคม เพราะมีจำนวนที่มากครับ จึงต้องใช้เรือท้องแบน ทยอยกวาดเก็บทุกวันจนหมดบุ่ง ช่วงนี้บุ่งสะอาดขึ้น 60% แล้วครับ เพื่อป้องกันการแพร่กระจาย และให้ออกซิเจนในน้ำเพิ่มขึ้น น้ำจึงไม่เน่าเสีย ผักตบที่หอบขึ้นรถกระบะ จะขนไปทำปุ๋ยตามพื้นที่สวนกสิกรรมต่างๆในชุมชน นักเรียนทุกคนที่ลุยงาน ก็ได้ทักษะประสบการณ์ทั้งในการขับเรือกับการลุยทำงานในน้ำ ด้วยความไม่ประมาท จึงมีความปลอดภัยตลอดจนเสร็จงานครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่ 25 สิงหาคม นักเรียนฝ่ายหญิงทุกชั้นปีกว่า 30 คน และผู้ใหญ่เดินทางไปที่สวนป้ามุ้ย เพื่อร่วมกันถอนหญ้าเพื่อบำรุงต้นกระเจี๊ยบแดงที่มีพื้นที่ทั้งหมด 3 ไร่ ให้มีความก้าวหน้าในการออกดอกให้เก็บแปลงกระเจี๊ยบมีทั้งหมด 16 แถว ความยาวประมาณ 15 เมตร นักเรียนและผู้ใหญ่จึงแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันคนละแถวครับ ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานมาก เพื่อให้งานเดินหน้าอย่างมีคุณภาพ และเพื่อฝึกการเสียสละ และสร้างประโยชน์ให้แก่หมู่กลุ่ม เจริญธรรมสำนึกดีครับ